ค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการข่าวดีประเทศไทยนะคะและในช่วงนี้เรามีแขกสำคัญนะคะซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งในแวดวงสหกรณ์ไทยค่ะวันนี้เราจะได้พูดคุยกับท่านประธานสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยนะคะในประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับวันสหกรณ์สากลก่อนอื่นคงจะต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะแนะนำแขกร่วมรายการกันก่อนท่านวิฑูรย์ แนวพานิชนะคะประธานสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยคนปัจจุบันค่ะสวัสดีค่ะท่านวิฑูรย์คะ
สวัสดีครับ ดีครับ
ค่ะท่านประธานคะตอนแรกในรายการของเราเนี่ยนะคะอันเนื่องมาจากประเด็นวันสหกรณ์สากลก็เลยอยากจะขอความรู้ท่านประธานเพิ่มเติมในฐานะที่คลุกคลีอยู่กับแวดวงสหกรณ์มาเป็นเวลานานนะคะแต่ก่อนที่จะไปถึงวันสหกรณ์สากลเนี่ยอยากจะให้ท่านประธานเกริ่นสักนิดนึงถึงว่าการสหกรณ์ในประเทศไทยกับความสำคัญของสหกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับปากท้องของประชาชนเนี่ยมันเข้ามาในประเทศไทยได้ยังไงคะ
ครับ ครับผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสหกรณ์ ทั่วไปทั้งโลกนะครับเกิดขึ้นตามประวัติ ที่ได้รับทราบกันมาเนี่ยไม่ได้เกิดจากความสำเร็จนะครับเกิดจากปัญหา
ค่ะ อื
ไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่อาจจะปัญหาจะไม่เหมือนกันทีเดียวแต่แทบทั้งหมดเลยเนี่ยเกิดจากว่ามีปัญหา
ม ค่ะ
จึงใช้วิธีการสหกรณ์เนี่ยเข้าแก้ปัญหา ของคนในจำนวนที่มากๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่ระดับล่าง
ค่ะ ค่ะ อื
เป็นหลักนะครับจะแทบจะไม่มีเลยว่า
ม
เศรษฐี10 คนมารวมตัวกันแล้วจะจัดตั้งเป็นสหกรณ์แล้วก็มาคิดค้าขายกันเองเนี่ยแทบไม่มีเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีปัญหานะครับ
ค่ะ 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 ทีนี้ถ้าเราขยับภาพกว้างออกไปเรื่องของสหกรณ์กับสากลหรือว่ากับต่างประเทศเนี่ยค่ะระบบสหกรณ์สากลนี่เป็นยังไงคะ
ครับตามที่เรียนแล้วนะครับว่าเราไม่ใช่ใช้เป็นประเทศแรกต่างประเทศเขาใช้ก่อนประเทศเรามาหลายสิบปีและเราก็ไปเรียนรู้แล้วก็นำมาใช้
อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อมีการใช้แล้วระยะหนึ่งเนี่ย มันก็มีการต้องด้วยระบบเองเนี่ยนอกจากช่วยเหลือตนเองและต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันและต้องร่วมมือซึ่งกันและกัน
ค่ะ
มันก็หมายถึงว่าต้องร่วมมือระหว่างประเทศเกิดขึ้นในสหกรณ์ระหว่างประเทศเกิดขึ้นด้วย
อืม ค่ะ
จึงตอนหลังก็เลยมีการกำหนดให้เป็นสหกรณ์องค์กรกลางที่เดี๋ยวนี้เราก็เรียกว่า ICA นะครับ
ค่ะ
ที่จะเป็นองค์กรกลางที่ทุกประเทศเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกที่จะได้เชื่อมโยงกัน ช่วยเหลือกันทั้งด้านวิชาการทั้งด้านของธุรกิจธุรกรรมต่างๆนะครับ
อืมทั่วโลกเขาให้ความสำคัญกับระบบสหกรณ์มากไหมคะ
ก็ถ้าเป็นเท่าที่เราดูทั้งประเทศที่เป็นประชาธิปไตยทั้งประเทศที่เป็นระบบคอมมิวนิสต์หรือประเทศที่ร่ำรวยและประเทศที่ยากจนเนี่ย100 กว่าประเทศที่วันนี้ที่มีข้อมูลอยู่เขาใช้ระบบสหกรณ์แล้วก็ให้ความสำคัญเพราะเขาใช้กันมาอย่างยาวนานแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าสามารถช่วยเหลือ ให้คนระดับล่างเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็ช่วยให้เข้มแข็งในการประกอบอาชีพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ในเรื่องขององค์กรระหว่างประเทศเนี่ยทุกคนก็ให้ความสำคัญแล้วก็ร่วมมือกันมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะและได้ทราบว่าวันเสาร์แรกใช่ไหมคะของเดือนกรกฎาคมของทุกปีเนี่ย UN ประกาศให้ว่าเป็นวันสหกรณ์สากล เรื่องราวเหล่านี้ที่เขาตั้งวันนี้ขึ้นมาเนี่ยมีความเป็นมายังไงคะท่านประธาน
ก็กำหนดให้ถือเป็นวันที่เราจะได้มีวันของเราเองในการที่จะ เป็นวันระหว่างสหกรณ์ในทั่วโลกเนี่ยได้กำหนดแล้วก็ได้ไปทำกิจกรรมหรือรณรงค์ให้สมาชิกเนี่ยตระหนักถึงการใช้หลักและวิธีการของสหกรณ์นะครับ
ค่ะ อืม
จึงได้กำหนดวันขึ้นมาให้ถือว่าเป็นเหมือนทั่วๆไปที่มีวันของตัวเองแต่อันนี้มันเป็นระบบของสากลจึงได้กำหนดวันนี้นะครับขึ้นมาแต่ประเทศไทยโดยเฉพาะสมาชิกเนี่ยอาจจะไม่รับทราบกันอย่างแพร่หลายมากนัก
ค่ะ
แต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับวันนี้ค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะแล้ววันสหกรณ์สากลนี้ถ้าเป็นทั่วโลกเขาจะทำอะไรกันในวันนี้คะท่านประธาน
ก็หลักๆก็จะจัดกิจกรรมในการรณรงค์ให้สมาชิกเนี่ยได้ใช้หลักสหกรณ์เนี่ยแหละครับในการ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมมือซึ่งกันและกันแล้วก็ช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็จะโดยทั่วโลกก็ได้ใช้หลักเดียวกันคือหลักสหกรณ์สากลนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเมื่อมีหลักอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงจะให้สมาชิกแค่ประเทศไทยประเทศเดียวมีสมาชิกนับเป็น10 ล้านเพราะฉะนั้นทั้งโลกเนี่ยมีสมาชิกมากเหลือเกินจึงได้กำหนดวันขึ้นมาแล้วก็ถือว่าเอาวันนั้นเป็นวันประกาศให้รัฐบาลของประเทศตัวเองให้ประชาชนของประเทศตัวเองให้คนในขบวนการสหกรณ์ทั้งโลกเนี่ยได้ตระหนักถึงความที่บอกว่าเป็นองค์กรที่อยู่มายาวนาน100
อืม
กว่าปีเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีความเข้มแข็งนะครับจึงได้กำหนด
ถือว่าเป็นวันระลึกถึงใช่ไหมคะความสำคัญของตัวเองระบบสหกรณ์ของตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะและสำหรับประเทศไทยล่ะคะท่านประธานเราจะจัดงานยิ่งใหญ่อลังการเหมือนทางต่างประเทศเขาไหมคะ
โดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทาง สหกรณ์สากลโดยเฉพาะทางประเทศไทยทาง UN เนี่ยได้กำหนดร่วมกันนะครับว่าอยากจะให้มีการปลูกฝังในเรื่องของสหกรณ์ตั้งแต่เยาว์วัยจึงได้กำหนดเอาปีนี้ในเน้นไปในเรื่องของเยาวชนเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งทางเราเองก็เป็นสมาชิกก็นำเอาเรื่องนี้เข้ามาแล้วก็กะว่าปีนี้เนี่ย
อืม
นอกจากกิจกรรมของสากลแล้วเนี่ยในประเทศเราเองถือว่าเป็นวันที่เป็นปีมหามงคลนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้ครบ7
ค่ะ
รอบ
ค่ะ
84 พรรษา
ค่ะ
และพระองค์ท่านก็ ให้ความสำคัญแล้วก็เป็นต้นแบบของการสหกรณ์ไทยมาโดยตลอดนะครับเราจึงคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันในการที่จะรณรงค์ให้คนในประเทศเราโดยเฉพาะสมาชิก ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องสหกรณ์จะจัดกิจกรรมค่อนข้างใหญ่และได้กำหนดกิจกรรมไว้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ที่ใช้คนจำนวนมากในการรวมตัวกันนะครับแต่ก็มีเหตุบังเอิญเขาว่าได้นะครับซึ่งเราก็ไม่คาดคิดเนื่องจากว่ากกต.เนี่ยได้กำหนดเอาวัน เลือกตั้งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่3เนี่ยซึ่งมันเป็นวันที่คาบเกี่ยวกับกิจกรรมเราก็เลยต้องปรับกิจกรรมลงมาในเรื่องการขนคนย้ายคนหรือการที่จะใช้คนมาเดินรวมกันจำนวนมากๆเนี่ยก็น่าจะต้องตัดกิจกรรมบางอย่างไปแต่เอกลักษณ์ของงานเนี่ยยังคงไว้ก็คือเรื่องของวิชาการก็ดีในเรื่องการเผยแพร่สินค้าของสมาชิกสหกรณ์ก็ดีนะครับแล้วสันนิบาตเองเป็นองค์กรกลางเนี่ยก็คงเป็นตัวแม่ในการเชื่อมโยงกับสหกรณ์ทั่วประเทศนะครับในการที่จะทำกิจกรรมแต่กับกิจกรรมที่ในการที่ขนคนจำนวนมากๆก็คงต้องหลีกเลี่ยงนะครับ
ค่ะ ค่ะกิจกรรมของงานในปีนี้ก็ยังจัดที่สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยถนนพิชัยนี่ใช่ไหมคะ
นอกจากที่เราจัดเป็นศูนย์กลางที่นี่แล้วนะครับในภูมิภาคในต่างจังหวัดก็ทราบว่าหลายจังหวัดก็มีการจัดกันอยู่บ้างนะครับแต่ว่าจะลดกิจกรรมในเรื่องของการขนคนหรือใช้คนมารวมตัวกันนี่ก็จะลดในกิจกรรมนั้นไปแต่กิจกรรมหลักๆนี่ก็ยังคงอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะในฐานะที่ท่านประธานเนี่ยเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งประธานสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยหมาดๆเลยและรายการของเรานะคะก็มีกลุ่มผู้ชมทั้งที่เป็นสมาชิกสหกรณ์แล้วก็ไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ในฐานะประธานสันนิบาตสหกรณ์คนใหม่เนี่ยท่านอยากจะมีอะไรจะพูดถึงสมาชิกสหกรณ์ทุกๆประเภทในประเทศไทยของเราบ้างคะเชิญค่ะ
ครับในแนวทางหรือแนวนโยบายของคณะกรรมการชุดที่ 23 เนี่ยแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะเป็นความต่อเนื่องของการทำงานเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ระเบียบหรือกฎหมายได้กำหนดถึงการเข้าการออกของตัวคณะกรรมการเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของกิจกรรมเนี่ยคงไม่มีอะไรผิดแผกแตกต่าง กับ ยิ่งต้องเพิ่มกิจกรรมมากขึ้นตรงที่ผมเองตลอดระยะเวลา 6 เดือนเนี่ยได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาของ สมาชิกสหกรณ์เนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างมากนะครับ จึงได้นำเอาปัญหาของสมาชิกเนี่ยมาแปรสู่ภาคปฏิบัติเพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็นำแนวทางตรงนี้ได้มาพูดคุยกับคณะกรรมการและก็เจ้าหน้าที่เพื่อทำความเข้าใจหลังจากนี้ก็คงนำไปสู่ภาคปฏิบัติแต่ข้อจำกัดของสันนิบาตเองก็มีอยู่พอสมควรอันแรกคือเรื่องของงบประมาณเองก็เป็นปัญหามาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่คณะกรรมการทำความเข้าใจกันคือ ขอความกรุณาท่านสหกรณ์สมาชิกหรือผู้แทนสมาชิกสหกรณ์ ของสันนิบาตสหกรณ์นะครับในเรื่องของค่าบำรุง ในเรื่องของการติดค้างบ้างหรือในปีปัจจุบันบ้างเนี่ยทุกบาททุกสตางค์เราจะใช้งบประมาณที่ให้ความสำคัญแล้วก็จะประหยัดทุกอย่างแต่จะคืนงบประมาณสู่กิจกรรมสู่สหกรณ์สมาชิกให้มากที่สุดนะครับเพื่อความเข้มแข็งของสหกรณ์
ค่ะ
บ้านเราครับ
ค่ะวันนี้รายการข่าวดีประเทศไทยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานนะคะที่สละเวลาได้ข่าวว่ายุ่งมากๆนะคะก็ยังมาให้ความรู้กับเราเรื่องของสหกรณ์นะคะแล้วก็มามอบวิสัยทัศน์ด้วย
ครับผม
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีนะคะเป็นตัวแทนพี่น้องสหกรณ์ทั้งหมดนะคะและวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านประธานมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเรายังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงสหกรณ์มาฝากคุณผู้ชมอีกพักกันสักครู่ค่ะ
ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ให้บริการห้องพัก พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องประชุมขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ เพื่อฝึกอบรม สัมมนา และงานเลี้ยงสังสรรค์ อาหารอร่อยกับครัวสหกรณ์ พร้อมสรรพสำหรับสหกรณ์สมาชิกทุกท่าน และประชาชนทั่วไป ในราคาย่อมเยา ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ไม่ใกล้ไม่ไกล ถนนพิชัย กรุงเทพมหานคร